ปะติโธ คือเป็นแนวนี้ว่าซั่น คนยังยืนอยู่นี่อยู่ สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วเนาะครับเนาะ มื้อนี้เช้าวันที่ 14 มิถุนา 2564 นะครับ ตอนนี้เวลาตี 4 กว่า เกือบตี 5 แล้ว <laughs> เป็นหยัง พวกนี้ยังอยากนอนอยู่เลย เป็นหยังบ่าวหน่องจั่งออกมาอัดคลิปดึกแท้ เช้าแฮง เพราะว่าบ่าวหน่องตกใจในความฝันของบ่าวหน่องนะครับ ก็บ่ฮู้คือกันครับว่ามันสิเป็นจั่งใด แต่ว่าบ่าวหน่องสะดุ้งตื่นขึ้นมานี่ บ่าวหน่องก็ฟ้าวมาอัดคลิปเลยครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้บ่าวหน่องนำแหน่เด้อครับเด้อ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิมาเล่าความฝันสู่ฟังมื้อนี้เนาะ มีมื้อคืนแหละ บ่าวหน่องไปข้างนอกมาเนาะ บัดนี้ พอกลับมาบ้านปุ๊บ เห็นคนตั้งเต็นท์ เห็นคนตั้งเต็นท์ ตั้งเก้าอี้ เต็มบ้าน ก็เลยเห็นมาแต่ไกลเลยเด้ ขี่รถมาแต่ข้างนอก เห็นมาแต่ไกลเลย บัดนี้ก็เห็นญาติพี่น้องเพิ่นฮ้องไห้ บ่าวหน่องก็สงสัยอยู่ว่า เอ๊ะ คือจั่งเป็นแนวนี้ว่า คือจั่งมีคนฮ้องไห้ คือจั่งมีคนมาตั้งเต็นท์ เหมือนกับว่ามาจัดงานอิหยังสักอย่างจั่งซี้นะ พอบัดนี้บ่าวหน่องย่างไปใกล้ๆ บัดนี้บ่าวหน่องก็จอดรถไว้เนาะ จอดรถแล้วก็ย่างเข้าไปเบิ่งใกล้ๆ ก็เลยตกใจ ปะติโธ คือเป็นแนวนี้ว่าซั่น คนยังยืนอยู่นี่อยู่ เหลียวเข้ามาเบิ่งในบ้านเนาะ ในบ้านที่บ่าวหน่องอยู่ล่ะ ก็มาเบิ่ง เออ คือจั่งเป็นงานศพ ก็คือจั่งว่าบ่มีผู้ใดตายนะอยู่บ้าน ก็คือจั่งอยู่กันครบหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกคน ก็อยู่กันครบหมด บัดนี้บ่าวหน่องก็เลยเอิ้นถามคน ว่างานศพผู้ใด ก็บ่มีผู้ใดเว้านำ ย่างไปควักหาผู้นั้นว่างานศพผู้ใด ก็บ่มีผู้ใดเว้านำ ก็เลยว่า ห้วย อันคนเว้านำแท้ๆ เป็นหยังคือบ่เว้านำ เอิ้นหาผู้ใดเขาก็บ่ปากนำ เขาก็บ่เว้านำ เขาก็เฮ็ดเป็นเฉยๆ เฮ็ดคือเห็น บ่เห็นเฮานั่นนะ ก็คิดว่า ห้วย โอ้ย เว้ามาแล้วขนลุก <laughs> บัดนี้ ไปยืนเห็นแม่บ้านกับลูกสาว ยืนอยู่หน้าบ้าน ก็เลยเข้าไปถาม ตอนนั้นผมบ่ทันได้เข้าไปในบ้านเนาะ ก็เลยไปควักถามเพิ่นว่า เป็นอิหยัง ผู้ใดตาย คือจั่งมายืนฮ้องไห้อิหยังอยู่นี่ เพิ่นก็บ่เว้านำเด้ เพิ่นก็เฉย คือจั่งบ่เห็นเฮานี่นะ ผมก็เลยว่า ห้วย คนเว้านำนี่เป็นหยัง คือจั่งบ่ปากนำ ถามกับผู้ใดก็คือจั่งบ่ปาก ก็เลยเจ้าของในช่วงนั้นเนาะ ก็เลยเริ่มมีอารมณ์น้อยหนึ่ง ถามหาผู้ใดก็บ่ปาก ถามหาผู้ใดเขาก็บ่เว้านำ พอผัด เข้าไปส่องเบิ่ง เข้าไปส่องเบิ่ง หน้าประตูบ้านน่ะเนาะ ก็เห็นโลงศพวางอยู่ในบ้าน ก็เลยย่างเข้าไปเบิ่งใกล้ๆ ก็เลยว่า ห่วย มันบ่แม่นดอกนี่ ว่าซั่น ป้ายงานศพน่ะ เป็นงานศพของเจ้าของเอง เป็นงานศพของบ่าวหน่องเอง ก็เลยว่า ห่วย ข้อยไปตายแต่ยามใดวะ คือจั่งอยู่เฮือน มาจัดงานศพ บัดนี้ก็เลยยืนเบิ่ง ก็เลยยืนเบิ่งโลงศพเจ้าของ ก็เลยไปยืนเบิ่งโลงศพเจ้าของ เอ้า ก็เลยว่า ข้อยไปตายยามใดวะ ก็เลยเนาะ ในความฝันน่ะเนาะ ก็เลยว่าข้อยไปตายยามใด คือจั่งได้มาจัดงานศพให้กันจั่งซี้เนาะ ก็ยังงงเจ้าของอยู่เด้ พอบัดนี้ ก็เลยเห็นแต่ผู้นั้นผู้นี้ยืนฮ้องไห้อยู่ ก็เลยว่า ห้วย คนยังบ่ตาย ว่าซั่น ไปยืนฮ้องให้ผู้ใดฟังเขาก็บ่สนใจ บอกว่า ไปยืน บัดไปเอิ้นหาเนาะ ข้อยยังบ่ตาย ข้อยยังยืนอยู่นี่อยู่ ว่าซั่น จั่งใดจั่งมาจัดงานศพให้กัน ว่าซั่น บัดนี้ก็เลยกำลัง บัดนี้ก็เลยย่างถอยหลังมาเนาะ ย่างถอยหลังมาก็มีมือน้อยๆ มีมือน้อยๆ มาจับมือผมว่า ไอ้บ่าว บ่าว เกิดแก่เจ็บตาย มันเป็นเรื่องปกตินะ อย่าคิดมาก ว่าซั่น เอ้า สิบ่ให้คิดมากจั่งใด คนยังบ่ทันตาย ว่าซั่น บัดนี้ก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้น ก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้น ก็เลยได้มานั่งนี่แหละครับ อัดคลิปให้เอฟซีฟังนี่ล่ะ ก็เลยว่า ห้วย คือว่าเป็นแนวนี้น้อ ว่าซั่น เดี๋ยวบ่าวหน่องสิลงตัวเลขให้เนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ลองเบิ่งเด้อครับ ว่าสิมาจั่งใด บ่าวหน่องก็ตกใจในความฝันบ่าวหน่องคือกัน สะดุ้งตื่นขึ้นปุ๊บนี่มานี่ครับ มาอัดคลิปให้ฟัง เดี๋ยวมันสิหลง จั่งใดกะเอฟซีกะลองฟังเบิ่งนะครับเด้อ ลองพิจารณาเบิ่งว่า ฝันบ่าวหน่องมันสิเข้าตรงบ่นะครับเนาะ จั่งใดบ่าวหน่องก็ขอกราบขอบพระคุณเอฟซีผู้ที่เพิ่นให้กำลังใจบ่าวหน่องทุกคนนะครับเนาะ คันบ่าวหน่องเว้าอิหยังบ่ดีไปก็ขอกราบขอโทษขออภัยไปนำนะครับ จั่งใดบ่าวหน่องก็อยู่นี่ล่ะครับผม บ่ไปไสดอก คันมีตัวเลขดีๆ บ่าวหน่องก็สิมาลงตัวเลขให้ฟังเนาะ แต่ว่าจุดธูปไอ้ไข่ บ่าวหน่องก็สิจุด น่าจะจุดประมาณวันที่ 15 นะครับเนาะ จะจุดแลงวันที่ 15 นะครับผม เพื่อให้เอฟซีเพิ่นได้ไปหาซื้อเนาะ หวังว่าคงสิบ่ถืกกับเลขดังเพิ่น ก็คือสิบ่ได้อั้นดอก จั่งซี้เนาะครับเนาะ จั่งใดก็ขอกราบขอบพระคุณเอฟซีทุกคนครับ ขอให้เอฟซีทุกคนจงสมหวังดังปรารถนาครับ สวัสดีครับ